สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหน้ากากผ้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาดฟรีไซส์ค่ะ เพื่อนๆเย็บใช้แล้วก็เย็บขายได้เลยนะคะ เป็นไซส์ผู้ใหญ่ค่ะ ทรงนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ ดูที่แพทเทิร์นนะคะ อันนี้แพทเทิร์นนะคะ ความยาวนะคะ ยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะ เขาอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตรงมุมนะคะ วัดจากมุมนะคะ เข้าไปนะคะ ด้านละ ห้าเซนติเมตร จากนั้นให้ขีดเส้นค่ะ นี่นะคะก็เป็นขนาดที่ตัดแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นด้านในนะคะ ชิ้นด้านในก็ เอ่อ สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงนี่อยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรค่ะ จากนั้นมาตัดผ้านะคะ เป็นผ้าลายนะคะ ชิ้นนอกหนึ่งชิ้นนะคะ ซับในหนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กหนึ่งชิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะวางนะคะ ด้านถูกชนกันนะคะ ประกบด้านถูกชนกัน แล้วก็วางด้วยผ้าชิ้นเล็กค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดยึดไว้นะคะ โดยรอบค่ะ กำหนดมาร์กนะคะ จุดที่จะเว้นไว้กับผ้าค่ะ เราจะเย็บโดยรอบเลยนะคะ นำขึ้นจากเย็บโดยรอบค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็ย้ำนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของตะเข็บค่ะ พอจุดสุดท้ายนะคะ ก็ย้ำตะเข็บนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ จากนั้นก็กลับด้านในออกมาค่ะ ใช้กรรไกรกลับผ้านะคะ สอดเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ทิ่มตรงมุมนะคะ ให้มุมโผล่ออกมาค่ะ แล้วก็ กรีดนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ กรีดตรงตะเข็บนะคะ โดยรอบเลยค่ะ กลับผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับเอ่อเข้าไปค่ะพับช่องกับผ้าเข้าไปนะคะ กรีดนิดนึงนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นเย็บค่ะ ขึ้นเย็บริมๆนะคะ ประมาณ สองมิลลิเมตรถึงสามมิลลิเมตรนะคะ โดยรอบเลยค่ะ เย็บเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะพับนะคะ พับด้านล่างขึ้นมานะคะ ให้ดูที่มุมนะคะ เราจะพับถึงแค่มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะ นำขึ้นเย็บจักรนะคะ กดรอยพับนะคะ ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร เหมือนกันค่ะ เย็บที่รอยพับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปพับด้านข้างนะคะ พับมาแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ให้เย็บนะคะ เดินเส้นค่ะ ตรงนี้เราจะสอดยางยืดนะคะ เย็บแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่อันนี้อ้อยเย็บอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะแบะตะเข็บแล้วก็เย็บค่ะ ให้เพื่อนๆแบะตะเข็บแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ทั้งสี่จุดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเย็บนะคะ กัดเข็มหมุดทั้งสี่จุดแล้วทดลองพับครึ่งดูค่ะ ดูว่ามันจะเท่ากันไหมนะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นสามเหลี่ยมโผล่ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่เท่ากันนะคะ จะต้องขยับผ้าให้เท่ากันค่ะ เห็นตรงจุดนี้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะขยับถอดเข็มหมุดออก แล้วก็ขยับผ้าให้ขยื่นมาอีกหน่อยนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดแล้วก็ถึงจะไปเย็บค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราไม่ขยับนะคะ เออทรงผ้าปิดจมูกของเรามันก็จะเบี้ยวค่ะ เป็นทรงเบี้ยวๆนะคะเราต้องขยับให้เท่ากัน แล้วถึงจะนำขึ้นไปเย็บ ตะเข็บอีกทีหนึ่ง เอ่อ เย็บให้ห่างจาก เอ่อ ตะเข็บแรกนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ นำไปเย็บอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าปิดจมูกของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์ไซส์มาตรฐานค่ะ ใส่พอดีเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดตัดตั้งแต่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรถึง สามสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วแต่ว่าใคร เอ่อ ต้องการความยาวขนาดไหนนะคะ ถ้า เราทำส่งลูกค้าก็น่าจะตัดไปที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วให้ลูกค้าไปถอดแล้วก็ ไปผูกเองได้ค่ะ มัดแบบขอดไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รูดไปไว้ด้านในนะคะ ผ้าปิดจมูกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใคร เอ่อชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนอ้อยนะคะ ก็หยอดเงินมาได้ที่นะคะ เลขที่บัญชีนะคะ สี่สี่ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งสอง บัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ